แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
Morning ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะไป ฉีดวัคซีนนะคะ เข็มสองนะคะไฟเซอร์นะคะ Biontech นะคะ ก่อนไปเดี๋ยวมาทานข้าวเช้ากันก่อนนี่ให้ดูข้าวเช้าเปิ้ล นะคะ ก็ทานข้าวเช้าก่อนเพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ทานกาแฟเดี๋ยวจะปวดหัวนะคะ ก็เลย เดี๋ยวทานก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกัน มาดูนะคะว่าเปิ้ลทานอะไรมื้อเช้า นี่นะคะ มื้อเช้าเปิ้ลนะก็ ไส้กรอกไข่ดาวขนมปังแล้วก็มีชีสนะคะมะเขือเทศสามสี กาแฟค่ะเท่านั้นเอง เดี๋ยวออกไปแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนกันค่ะ เตรียมแขนเรียบร้อย ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ไปเลือกฉีดนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันแรกของวันหยุดเทศกาลไบรัมนะคะ ก็หยุดกัน ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ที่เปิ้ลเลือกฉีดวันนี้เพราะว่า หลังเผื่อมีเอฟฟงเอฟเฟกเนาะเราก็จะได้ มีเวลาพักผ่อน นะคะ ไม่ต้องทำงาน ก็กรอกเอกสารนะคะ ยินยอมเรื่องการฉีดวัคซีนค่ะ ก็มารอคิวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งรอ แล้วก็เอ่อเข็มสองเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันเจ็บกว่า <laughs> มีความรู้สึกว่ามันมันเจ็บกว่าเนาะเขาก็ให้นั่งรอนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมันมันเจ็บกว่า มันเขาเรียกอะไรมันปวดอะตรงที่ฉีดมากกว่าเข็มแรกนะคะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็นั่งรอ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านตีปีกได้แล้วค่ะ ตีปีกได้แล้ว <laughs> ก็เดินกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ตอนนี้เปิ้ลก็กลับมาถึงบ้านได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เปิ้ลฉีดไปตอน สิบโมง ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ ก็ เอ่อไม่มีอาการอะไรเลย รอบแรกอะตรงเนี้ยมันจะแบบมีไตๆแล้วก็แบบชาๆนะ รอบเนี้ยไม่มีเลยแล้วแขนก็แบบ ไม่นี่ <laughs> ปกติมากเลยนะคะ ปกติมาก รอบแรกมันมีหิว รอบนี้ก็ไม่หิวนะ แต่ว่า ค่อนข้างหงุดหงิด อาจจะแบบเพราะว่าอากาศร้อนด้วยมั้งคะ แล้วก็ มันเพลียๆ มันน่าจะอากาศร้อนด้วยแหละนะคะ ก็ก็มีเพลียบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรนะคะ และเดี๋ยวค่ำๆมาดูอาการกันอีกรอบค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> ปกติค่ะปกติไข้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะคะ ไม่หิวน้ำไม่หิวข้าว มีเพลียแต่คิดว่าน่าจะอากาศร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆค่ะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ แขนก็แบบเนี่ย เปิ้ลว่ารอบแรกอะปวดกว่า แล้วก็ตึงกว่า แขนหนักกว่านะคะ รอบนี้นะคะก็ไม่ไม่มีอาการอะไร มีเมื่อวานตอนค่ำๆนะคะ คือง่วงมาก ง่วงแบบตาลืมไม่ขึ้นเลยอะ เนี่ยแล้วแบบตื่นมาตาบวม ตาบวมแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเพิ่งตื่นแบบสดๆหน้าเนิ่มไม่ได้ล้าง เนี่ยก็แบบตาบวมๆนะก็มีแบบ มันเพลียๆบวมๆอ่ะ อืม หน้าบวมๆตาบวมๆแต่ว่าเสียงก็ยังบูบี้อยู่นะ <laughs> เพิ่งตื่น แต่ว่าแขนนะปกติไม่ไม่ ไม่แบบไม่ไม่ได้ปวดได้อะไรนะคะ ก็ปกติเลย แล้วก็ไม่มีไข้ค่ะ มีแค่อืม อ่อนเพลีย มันเพลียๆแล้วก็ง่วงนอนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ เอ่อตรงเนี้ย อืม ตรงแบบ มันไม่รู้กล้องจะเห็นไหมคือ เดี๋ยวนะ ช่วงตรงเนี้ยค่ะ มันข้างใต้ผิวหนังอะ ตรงเนี้ยเป็นไตแข็งๆ เป็นไตแข็งๆ เนี่ยเป็นช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นไต เหมือนเราฉีดเอ่อพวก ยาฆ่าเชื้อแอนติไบโอติกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะตึงๆปวดๆอะนะคะ นอกนั้นเปิ้ลก็ไม่มีสำหรับเปิ้ลเองนะคะ ก็ก็ไม่มีอาการอะไร ไม่มีไข้ ไม่มีอะไร มีอ่อนเพลียเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ง่วงค่ะ ง่วงมากๆนะ เอาแล้วก็มีปวดหัวนิดนึง แต่ไม่ไม่ได้เยอะนะคะ ปวดแบบช่วงเนี้ย ช่วงแบบเนี่ยเนี่ยช่วงตึ๊บๆอะไม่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 ถึงกับไมเกรนหรืออะไรนะคะ ก็โอเคค่ะ อาการก็มีแค่นี้ก็คิดว่า หลังจากวันนี้ก็ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามีไข้ก็คงจะต้องมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะคงคงไม่มามีวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โอเครีวิวแค่นี้ค่ะ ก็มีปวด ปกติแต่ว่ารอบแรกว่าปวดกว่ารอบนี้ไม่ไม่ไม่ เต้นได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เต้นได้เต้นได้ ก็ไม่ไม่มีอะไรยังเวียนแขนอะไรได้ แต่ว่าว่าก็คงคงยังไม่ทำขนมปังนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงวันหยุดด้วย ก็วันหยุดเหลือสี่วันนะคะ ก็คงยังยังไม่ทำขนมปังไม่อะไร ช่วงนี้ก็ พักผ่อนไปเลยยาวๆนะคะ เพราะเลือกที่จะฉีดช่วงวันหยุดด้วย นะคะ ก็โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ